อันนี้ครับเป็นการพิจารณาครับว่า
ไม่ได้
ต้นนี้จะไปต่อได้หรือเปล่าครับกับรากธรรมชาติ ดูจากสภาพการแล้วครับ <laughs> ดูจากสภาพการพี่ศักดิ์บอกว่า สั่นหัวครับ ต้นนี้ช่วงบนสวยมากนะครับเขาบอก กิ่งทรงฉัตรครับเหมือนถังทองนะครับต้นนี้
เล่นดูก่อน
ลองดูก่อนครับพี่ศักดิ์บอกว่า พิจารณาดูก่อนครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ถ่ายทำใกล้ๆนะครับ เพื่อจะได้เห็นครับ นี่ มีดนี้ต้องชุบน้ำยากันเชื้อราด้วยนะครับ
น้ำธรรมดา
<laughs> พี่ศักดิ์ไม่น่าเฉลยนะครับว่าใช้น้ำธรรมดา
น้ำธรรมดาเดี๋ยวยางติดแล้วมันฝืด
เราอุตส่าห์ บอกหลักการที่ถูกต้องครับต้องชุบกันเชื้อราครับป้องกัน นี่ครับการตัดแต่งครับ แก่นี่ค่อนข้างที่จะ ตัดแต่งรากง่ายนะครับ นี่ครับระหว่างการตัดแต่งเราก็ต้องฉีดล้างบาดแผลหน่อยครับ
ล้างยาง
ล้างยางออกครับ ดินก็ยังติดอยู่ครับ ไม่สนใจครับ พยายามเขี่ยออก ตอนนี้ก็จะแต่งเการากฝอยนะครับให้เหลือรากเส้นหลักๆ ใบมีดนี่ไม่ต้องห่วงครับใบมีดผ่าตัดแต่ไม่เคยเปลี่ยนใบมีดครับรับอย่างเดียว
ประหยัดครับ
<laughs> ใบมีดผ่าตัดนี่คมกริบนะครับแต่ว่า <laughs> ใช้อยู่อันเดียวครับรับอย่างเดียว บอกผมได้นะครับใบมีดผ่าตัดผมมีเยอะครับ ลืมเอามาให้เลยไม่รู้พี่ศักดิ์มีสต็อกไว้หรือเปล่า ผมซื้อเป็นกล่องครับเป็นร้อยๆครับ ผมใช้ประมาณ10 ต้นครับผมถึงจะทิ้ง
อ๋อของผมมาเป็นร้อยต้นแล้วครับ ผมมีกระดาษทรายรับ
แต่มีดจากเอ็กปทุมนี่ดีจริงๆครับมีดกีวีเขาครับ ผมใช้มานานแล้วยังไม่ลบความคมลงได้ครับสุดยอด ตอนนี้ผมใช้มีดกีวีอยู่ครับ ไงบ้างครับต้นนี้ ดูแววแล้วครับ มีรากหลักๆอยู่ประมาณ
รากมันเส้นไม่เท่ากันมันมีรอบแต่มันเส้นไม่เท่ากันถ้าฝืนปลูกมันก็ดันเอียง
นั่นแหละครับ
ผมว่านะตัดสะโพกเรียกใหม่ดีกว่า
<laughs> นี่คือวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ
คือมันจะทำงานง่ายกว่า แล้วก็ไม้ก็สวยไม่ต่างกันเผลอๆจะสวยกว่าด้วย
ครับนี่ครับเป็นหลักการครับ หลักการจาก ผู้สร้างแกะ
สรุป ตัดรากสะโพก
สรุปครับต้นนี้ต้องตัดรากสะโพกออกครับ แต่ตอนนี้เราจะมาตัดใบก่อนครับเพื่อให้เห็นโครงสร้างกิ่งนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่ริดใบออกหมดแล้วนะครับเราจะมาเล็มกิ่ง เล็กๆออกนะครับ จะเห็นว่าต้นนี้กิ่งค่อนข้างเยอะครับ เราจะเลือกเฉพาะกิ่งที่เป็นกิ่งหลักๆ แกะจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับชอบมีกิ่งเล็กๆยื่นออกมา
ชอบแตกคอ
ใช่ชอบแตกคอครับ
เอาออกหมดเลยนะครับเอาไว้ไม่ได้
เอาไว้ไม่ได้ครับ
เน่า
ยิ่งทึบเท่าไหร่ยิ่ง เสี่ยงต่อการเน่ามากขึ้นเท่านั้นครับ ทำยังไงก็ได้ครับให้ซอกคอโปร่งๆเข้าไว้ครับปลอดภัยที่สุด นี่ครับ หลักการมองโครงสร้างครับ balance กันครับดูจากกิ่ง ว่า balance กันหรือเปล่าครับ ก็ ถ้ากิ่งไหนดูแนวโน้มแล้วว่า ไม่จำเป็นครับก็เอาออกได้เลย ตอนนี้ชั้นกิ่งสุดยอดมากครับ ดัดเมนตรงทีเดียวจบเลยครับ นี่ครับ กำลังดูเมนครับว่าข้างบนควรจะปล่อยให้มันแตก2หรือ3ดีครับ นี่ครับ เห็นกันไหมครับนี่ ชัดเจนครับ การดูชั้นกิ่งครับดูครับ สรุปเอาข้างบนออกเลยครับเหลือ
ก็เหลือเป็นชั้น
เป็นชั้นครับ
แนวเดียวกัน
อันนี้ก็เอาออกครับเหลือเมนครับเมนแล้วลงมา1ชั้นครับ แล้วก็ชั้นล่างครับเริ่มเห็นแล้วครับ ชัดเจนครับ การสร้างทรงพุ่ม วางโครงไว้แต่เล็กครับจะได้ไม่ลำบากตอนโตครับ บางคนปล่อยปละละเลยครับมาแก้ทีหลังนี่ลำบากมาก นี่ครับ จบ จากกิ่งเยอะๆเมื่อกี้ครับนี่ครับเริ่มบางลงครับ เหลือเฉพาะกิ่งที่ หลักๆ เรียบร้อยครับ ฉีดน้ำครับล้างยางออก
พอกัน มันจะไม่อย่างนั้นเวลามันเซ็ตปุ๊บมาเหมา มันต้องยืดมันออกมา ไม่งั้นนะ รก
อัดแน่นกันอยู่ตรงนั้น ยังไงครับต้นนี้จะทำการ แต่ตอนนี้ต้องรับมีดก่อน นี่ครับเราจะดูวิธีการตัดรากครับ ตอนนี้จากการวินิจฉัยแล้วน่าจะต้อง ตัดเรียกรากสะโพก
ลองเล็มดูกัน
ต้องพยายามลองเล็มนะครับว่าจะได้หรือเปล่า รู้สึกจะขาดไปหนึ่งจังหวะครับ
เส้น
จะมีเส้นใหญ่ใหญ่ๆอยู่ประมาณ 2-3 เส้น นี่ครับ ลองดูแล้วครับว่าจะพอไปได้หรือเปล่า รากหลักๆที่ควรมีก็ควรจะเป็นรากจำนวนคู่กันนะครับ จะได้ทำให้ balance ตั้งแต่2ครับ4 6 8ถ้า3เส้น balance ก็ยังพอถูไถไปได้ครับ แต่ต้องคอยดูว่า
เส้นใหญ่รากแก้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ต้นนี้จะกี่ส้น4เส้นครับ ไปแล้วครับ1เส้น เส้นใหญ่สุดครับรากแก้ว เอาไว้ไม่ได้ครับต้นนี้ เส้นใหญ่ไปทีนี้ก็ เส้นไหนจะไปต่อครับ
จริงๆมันก็เล่นได้นะเนี่ย
เหลือประมาณกี่เส้นครับตอนนี้4เส้น
น่าจะจัดได้ประมาณ4เส้น
4เส้นครับ แนวธรรมชาติครับ4เส้น นี่นะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ
ได้
ได้
มันก็
พอถูไถไขว้ไปไขว้มายังได้อยู่ครับ
แต่มันก็ไม่ดีเท่าที่ควร
บิดไปบิดมานี่ยังพอดัดให้มา balance ได้อยู่ครับ สำหรับรากแกะ รากแกะนี่นิ่มเหมือนเชือกครับจะดัดยังไงก็ได้ สบายมากครับ สรุปต้นนี้ไม่ต้องตัดสะโพกครับสบาย อันนี้เป็นการเก็บรายละเอียดครับ บาดแผลทำให้เนียนตั้งแต่แรกครับ พอแผลมันกลืนมันจะได้เนียนสนิทครับ ไม่มีรอยตะปุ่มตะป่ำ นี่ เก็บงานครับ
กระดาษทรายก็ได้นะกระดาษทรายขัด
ใช้กระดาษทรายขัดก็ได้ครับพี่ศักดิ์บอก เก็บงานตั้งแต่ตอนนี้ครับจะไม่ได้ไม่ลำบากลูกหลานครับ โอเคนะครับ เริ่มเห็นเค้าโครงแล้วครับ เส้นหลักๆ ได้แล้วครับ 4 เส้น โอเคนะครับ 4 เส้นไขว้ๆครับ เท่ๆครับ <laughs> นี่ครับ โอ้ย ผมจะลองมาตัดชุดปลายครับว่าเหลือเท่าไหร่
ก็ต้องเลือกเส้นสั้นเป็นหลัก
เลือกเส้นสั้นเป็นหลักครับ ถึงจะสามารถ ตัดได้ครับ นี่ดูครับใกล้ๆครับ นี่ครับ ระวังขาด้วยนะครับ เฉียงใกล้ขาด้วยครับ
พูดซะเสียว
น่าจะมีเขียงสักอันครับ มันอยู่ใกล้ขากันไปครับ นี่มุมนี้ยิ่งหวาดเสียวใหญ่ครับ
พูดซะเสียว
ตอนนี้มองไม่เห็น ต้องปาดออกครับ เรียบร้อยครับ ดูครับ ดูดีขึ้นมาทันตาครับ สี่เส้นครับ เหมือนเต้นระบำเลยครับ ตอนนี้ขาเหมือนเต้นระบำครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ การตกแต่งราก เดี๋ยวจะต้องมาทำการ ปิดบาดแผลด้วยปูนแดงครับ ก่อนที่จะนำมาปลูกต่อไปนะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ อันนี้จะเป็นวิธีการพันเพื่อดัดเมนนะครับ นี่ครับ เพราะว่าเมนต้นนี้จะไม่ตรงนะครับ เราจะต้องดัดให้มันตรงก่อนนะครับ เพื่อเป็นการบังคับ จะได้ไม่ต้องมา คอยดัดใช้เชือกรั้งหรือว่าอะไรทีหลังครับ มันจะยากครับดัดตั้งแต่ตอนแรกเลยครับ นี่ครับ จบไปครับ ทีนี้ก็ง่ายกับการจัดแต่งทรงครับเป็นหลักการง่ายๆเทคนิคง่ายๆครับ สบายๆครับ ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรเยอะครับ จับพันธรรมดา โอเค สวยงามขึ้นมาทันทีครับเห็นโครงสร้างไม้ไหมครับต้นนี้อนาคตไกลมาก ไกลบ้านเกิดครับอันนี้
ไปนครสวรรค์ ไปอยู่สวรรค์
<laughs> พี่แต่ว่า อนาคตไกลครับน่าจะไปอยู่นครสวรรค์ครับ
อยู่บนสวรรค์
โอเคครับเรียบร้อย นี่เดี๋ยวดูวิธีการทาปูนแดงสักนิดครับนี่ครับแกะกระอับปูนแดงมาแล้ว อันนี้เขายังอนุรักษ์ของเก่าอยู่ครับใช้ปูนกินหมากครับ หาซื้อได้ง่ายๆครับใช้อะไรก็ไม่ดีเท่าปูนแดงอีกแล้วครับเบสิกสุด นี่ครับเอาพู่กันมาป้ายครับตามรอยบาดแผล เหมือนกับเราทำงานศิลปะครับเราก็ต้องเพ้นแบบนิดนึงนะครับ นี่ครับ ป้ายเพื่อไม่ให้ บาดแผลนั้น เชื้อราจะสามารถเข้าไปง่ายครับเราก็ต้องปิดไว้ก่อน ปูนนี้จะช่วยป้องกันได้ครับส่วนหนึ่งครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับดวงอย่างเดียว
อย่าให้โดนน้ำก็ไม่มีปัญหา
พี่ศักดิ์บอกว่าต้องไม่ให้โดนความชื้นครับพวกน้ำพวกอะไรโดยเฉพาะฝนนี่โดนไม่ได้ครับทาปูนเสร็จนี่ห้ามโดนฝนนะครับ นี่ครับกลายเป็นแกะปูนแดงครับ นี่ครับทาปลายรากด้วย แผลใหญ่ๆให้ท้ายหมดครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอปูนแดงแห้งสักพักหนึ่งครับแล้วค่อยจะกลับมาปลูกต้นนี้ได้ ต้นนี้สามารถปลูกได้เลยนะครับขอให้ปูนแห้งก่อน ไม่ต้องทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ก็ได้ครับเดี๋ยวต้นมันจะเหี่ยวครับ ต้องรีบปลูก แกะน้ำในตัวมันค่อนข้างน้อยครับ เรียบร้อยครับผม
อุปกรณ์ช่วย
โอเคพร้อมครับ
ตอนนี้จะโยงต้องใช้อุปกรณ์ช่วย
ครับพี่ศักดิ์ทำการเซตอุปกรณ์ครับเพราะว่าต้นนี้ จะต้องทำเป็นแบบโยงครับ จะทำรากโยงครับ ต้องเซตโฟมก่อนครับ โดยการพันนะครับ เอาโฟมมา1ก้อนพันที่ต้นก่อน อันนี้เราก็ทำการมัดครับ ใช้เป็นเทปยืดนี่แหละครับธรรมดาเทปพันกิ่ง นี่นะครับ แล้วเราก็จะหาไม้ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ปักเข้าไปเลย นี่ครับ2อันครับกำลังดีครับ โอเค เรียบร้อยครับ เพียงแค่นี้ก็สามารถเป็นหลักในการยึดต้นได้แล้วนะครับ
อย่าเร่งราก
ยาเร่งรากครับ อันนี้ใช้เป็นยาเร่งรากยี่ห้ออะไรครับพี่ศักดิ์ครับ
ตัวนี้มันน่าจะเป็น KU Root นะ
KU Root ครับไม่ใช่ Root Go ครับ
มันจะคล้ายๆ Root Go
จะคล้ายๆ Root Go นะครับพี่ศักดิ์บอกใช้ได้เหมือนกันครับ
จริงๆยี่ห้ออะไรก็ใช้ได้
ยี่ห้ออะไรใช้ได้หมดนะครับ
รูเบิลก็ได้
โนเบิลก็ได้ Exotic ก็ได้ครับได้หมดครับ
ได้หมด
ยกเว้น B1 ครับ <laughs> B1 ไม่ใช่นะครับบางคนเข้าใจผิดครับ แต่บางคนก็ซัด M150 มาเร่งรากก็มีครับ
อันนั้นเป็นวิธีที่ผิด
<laughs> พี่ศักดิ์บอกว่าผิดครับ M150 ครับ บางคนก็ซัดกะปิมาครับเร่งรากครับ แล้วแต่ความเชื่อครับ
เอาที่เขามีขายในตลาดแหละ
<laughs>
ไม่ตรงหรือเปล่า
ตรงครับเสียบใหม่ครับ นี่ โอเค พร้อมครับพร้อมที่จะทำการปลูก โอเคครับอันนี้จะทำการปลูกแล้วนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ ลองมะพร้าวสับครับนี่ครับประมาณนี้ครับ แค่ปิดรูก้นกระถางได้ครับแล้วก็ควักดินมาครับ
ดินผสมมะพร้าวสับ
ดินผสมมะพร้าวสับครับ ผสมแกลบครับ สูตรพี่ศักดิ์ครับง่ายๆ basic basic ครับไม่ต้องร่อนไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับ จัดมาเต็มๆครับแล้วก็ก่อเป็นรูปภูเขาครับ อัดดินให้แน่น นี่ครับปลูกง่ายๆครับ basic basic อย่างเงี้ยครับ ไม้งามดีนะครับ
ปุ๋ยละลายช้าสุดเสมอ
ใส่ปุ๋ยละลายช้าครับ ออสโมโคสครับ สูตรเสมอครับ สูตรนี้ไม่รู้กี่เดือนนะครับ
3 เดือน
สูตร3เดือนแต่สีแปลกๆครับผมเคยใช้สีแสดกว่านี้ครับ <laughs> รู้สึกจะโดนแดดครับ นี่ครับ เมื่อกี้โรยสตาร์เกอร์จีไปแล้วครับแล้วก็กลบด้วยดินครับ กลบด้วยดินอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เราจะได้โมเดลแกะมาแล้วครับที่เราประกอบร่างเมื่อกี้ครับทำการปักลงไปบนภูเขาครับ แชะโอ้โหท่าสวยมากครับแกะต้นนี้ นี่ครับ เราทำการดูครับดูความ balance ของ การวางตำแหน่งครับนี่ครับ ดูวิธีการครับ ดูวิธีการครับว่า เราจะทำการล็อกรากครับ step ที่1ครับเสียบ ล็อกรากไปตรงตามตำแหน่งที่เราต้องการครับให้มันอยู่ในตำแหน่งทิศทางที่ถูกต้องครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับนี่ครับก็ล็อกรากเหมือนกัน ตอนนี้จะมีทั้งหมด4ราก4ทิศครับพี่ศักดิ์วางรากไว้4ทิศ นี่ครับรากเส้นที่3ครับ ปักลงไปครับ เรียบร้อยครับล็อกรากเรียบร้อย อีกเส้นครับเส้นนี้โดเดครับต้องดัดนิดนึง ปักลงไปแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับปลายยังกระดกกระดกอยู่ครับ เราก็ใช้ไม้ปักลงไป ฝืนมันอีก step ครับเรียบร้อย นี่ครับ ดัดเมนอีกนิดนึงครับลองหมุนดูครับนี่ครับ step การหมุนครับนี่ ดูว่าตรงหรือเปล่าครับ ตรงเรียบร้อยครับ ตรงตามตำแหน่งที่เราต้องการครับ การจัดตำแหน่งก็ต้องดูครับ ความ balance ของราก แล้วก็องศารากครับเราจำเป็นต้องดูด้วยเหมือนกันครับ อันนี้จะจัดไว้ประมาณ45องศาได้ครับ รากจะอยู่ที่ประมาณ45ครับ แต่รากตอนนี้อาจจะยังดูไม่ สวยอะไรมากมายครับ ต้องดูตอนที่ไม้ฟื้นตัวดีแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูกันอีกทีครับ
เสร็จ กลบ
เป็นอันเสร็จครับอันนี้จะเป็นการกลบดินแล้วครับ กลบดินครับ step แรกก็ยังไม่ได้กดอะไรมากครับกลบให้ทั่วก่อนครับ นี่ครับ
กดเบาๆมืออย่าแน่นมาก
กดเบาๆมือครับอย่าไปแน่นมากครับเดี๋ยวตำแหน่งมันจะเคลื่อน
เดี๋ยวรากช้ำ
แล้วก็ รากก็จะช้ำเลยครับ นี่ครับการโรยครับชั้นบนไม่ต้องแน่นมากครับแค่พอ กบแล้วแค่พอตึงๆมือครับไม่ได้ต้องไปโอ้โหขย่มกดขนาดนั้นครับ นี่ครับ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับแล้วเราก็จะมาเติมมะพร้าวสับ เพื่อ เก็บรักษาความชื้นที่หน้าดินครับไม่
จริงๆแล้วไม่ใช่
ป้องกันให้
จริงๆแล้วป้องกันเวลาฝนตกดินจะไม่กระเด็นขึ้นมาเปื้อนแต่ว่าผลพลอยได้ก็คือจะช่วยรักษาความชื้นด้วย
ดินกระเด็นด้วยครับ ครับ ตามที่พี่ศักดิ์บอกนะครับป้องกันดินกระเด็นเข้าหาต้นครับ
เสร็จแล้วถ้าจะให้ไม้ฟื้นเร็วเนี่ยออกแดดเลยครับแต่อย่าให้โดนฝน
ออก พี่ศักดิ์บอกเทคนิคครับให้ออกแดดเลยแต่ห้ามโดนฝนครับฝนฟ้าก็
แล้วก็ น้ำยังไม่ต้องลด
น้ำไม่ลดด้วย
จนกว่าจะแทงใบใหม่
โอ้น้ำก็ไม่ต้องลดครับความชื้นในดินพอเหมาะอยู่แล้วครับ
พอไม้แทงรากปุ๊บใบอ่อนจะแทงเราค่อยรดน้ำ ใหม่ๆก็รดน้อยๆก่อน จบ
จบครับ เรียบร้อยครับอันนี้ก็ ยกไปตากแดดครับ เรียบร้อยครับผม